สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วทุกมุมโลกจ้า มื้อนี้คุณยายก็สิพามาเอาน้ำให้งัว อยู่เถียงนาหน่อยค่อยนางนี่แหละค่ะ เถียงนาหน่อยค่อยนาง มาเอาน้ำให้งัว พุ้น ยายนั่นจักลาวเฮ็ดอีหยังกลางทุ่งนากลางเดือนหงาย แดดจ้า ไปจักไปเฮ็ดหยัง อันนอกคอกนาก็ส่ำนี้แหละจ้านี่ บ้านนอกคอกนา แห้งกินทินนะพี่น้อง แต่ก็มีความสุขจ้ะ มาเอาน้ำให้งัวพี่น้องเบิ่งพุ้น งัวตัวเดียวนึงดอก มันบ่มีหญ้า มันแล้งหลาย หญ้าบ่มี มันแล้งมันแห้งหลาย หญ้าก็บ่ขึ้นบ่เกิด พาไปเบิ่งยายลาวเฮ็ดอิหยัง หาเขียดหาหยัง พุ้น งมงมงมอยู่พุ้นพี่น้อง ทุ่งนาแห้งแล้งเบิ่ง พี่น้องเอ้ย มันแห้งมันแล้ง หาหยังเนาะ หาหยัง หาเขียดบ่ ได้บ่ ได้เขียดบ่ มาดูมามันคักแท้ โอ้ย ฮอยหมาขวด ยัง ได้บ่เขียดน่ะ
ได้ ได้
พี่น้องเบิ่ง นึกว่ามันหาเขียดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
หลายคักบ่
มันคักมันแน่ ต้นไม้ยาลาบพี่น้อง
หลายคักบ่พี่น้อง
เอาต้นไม้ยาลาบออกจากไฮ่นาพะนะ ย่านหว่านข้าวมันขึ้นอีกพะนะ ลาวบ่แม่นคนธรรมดาเด้ ลาวขยันคักเด้นี่ พญาพี่นี่บ่ต้องห่วงเลย ขยันเบิดอยู่หั่น เอ้ย
คักแน่เนาะ
ยามใดมันสิแล้วไฮ่นี่
เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆ
มีไฮ่นี่ไฮ่เดียวติ
ฮะ
เหลืออีกจักไฮ่
เหลือส่ำนี้ล่ะ มีส่ำนี้ล่ะ
ฮะ
เหลือไฮ่มีไฮ่เดียว
เอ้ย มันคักมันแหน่ โอ้ย ตาย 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 นึกว่ามันสิหาถอนหยังปลูกแตงโมพะนะ ที่ไหนได้ แล้วถอนต้นไม้ยะลาบออกจากไฮ่นา โรงเรียนหยุดแล้วก็บ่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็มา ดกต้นไม้ยะลาบ มีบ่พี่น้อง คนที่ขยันปานนี้ หายากเด้นี่
เราบ่มีเวียกเราก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ
บ่มีเวียกเจ้าก็ไปหา นอนอูเต็งเล่นเป็นหยัง
อ๋อ นอนก็นอนอยู่หั่นล่ะ นอนก็นอนซุมื้อหั่นล่ะ อูเต็งก็ได้
ขยันฮ้ายขยันขาดเว้ย นี่สุดเอากล้วยมาลาม หญ้าหลายๆ มันก็บ่ค่อยมีหรอกว่า มันจังสิมัน เข้าบ้านง่ายบ่เนี่ย
ก็พุ้นละเที่ยงพุ้นแล้ว
ป้าด มันจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย หัวแต่ 5 โมง โอ้ บ่ทันได้ถึง 5 โมงดอก
ติ
ค่ะ หัวแต่
สิไป สิเข้าบ้านก่อนแล้วนี่ข่อยอะ
ไปก่อนนี่ติ ก็ถาไปพร้อมเด้อ
บ้านบ่ได้ปิด
ฮะ ก็ถาไปพร้อมเด้อ
ยังว่าบ้านบ่ได้ปิด ไฟดับ ยังว่าเพิ่นตัดไฟ มันทานต้นนั่นอยู่เฮียนพี่รอง
ไปหยัง
บ่มีไฟชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วหนีออกมาเบิ่งงัว
เอา เพิ่นหา
บ่ อันนี้พร้อมไปพร้อมดอก สิไปก่อน แบตมันสิเบิดตอนนี้
บ่ถาไปพร้อมติ ติ
ฮะ
บ่ถาไปพร้อมติ
บ่ถา
ไปก่อน
เออ ไปก่อน
ไป
แดดจนฟดเลาะๆ เนาะ ต้มไข่สุกเนาะ มาเฮ็ดเสยบัดนี้แหม งึดดอกเว้ย พุ้นน่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาเห็นอันย่าพีเพิ่นหลกต้นไม้ยาลาบ นึกว่าเพิ่นหาเขียดแล้วหยังมาเบิ่ง แค่นี้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวย จ้า สวัสดีจ้า